ครับว่าสามารถที่จะใช้กับน็อตตัวเมียตัวเดิมได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะแกนน็อตล้อนะครับเราสามารถที่จะใช้น็อตตัวเมียตัวเดิมได้ไหมนะครับเราสามารถที่จะใช้แกนน็อตตัวใหม่นะครับแล้วก็ใช้น็อตตัวเมียตัวเดิมได้เลยนะครับถามว่าทำไมถึงสามารถที่จะใช้ได้ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าปัญหาหลักๆนะครับในการเปลี่ยนกระทะเหล็กเป็นกระทะอลูมิเนียมเนี่ยคือความยาวนะครับความยาวของเจ้าตัวแกนน็อตล้อเดิมเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับล้อหน้านะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับของล้อหลังเนี่ยความยาวของแกนนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดมิลลิเมตรนะครับซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนจากกระทะเหล็กเป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับความหนาของเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับกระทะเหล็กเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับเป็นที่มาว่าความยาวของแกนน็อตล้อเดิมเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับถ้าเป็นของทาง Isuzu และ Hino นะครับจะใช้สเปคเดียวกันเลยนะครับความยาวเดียวกันนะถ้าใครอยากที่จะเปลี่ยนแกนนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับเฉพาะของล้อหลังก็เพียงพอแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นของสิบล้อนะครับถ้าสิบล้อเนี่ยดุมล้อหลังจะมีทั้งหมดอยู่สี่ดุมนะครับก็จะใช้จำนวนสี่สิบตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของรถหกล้อนะครับก็จะมีสองดุมนะครับก็จะใช้อยู่ที่ยี่สิบตัวนะครับแล้วเราก็ทำการนะครับสั่งเจ้าตัวความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรแกนตัวนี้แหละครับไปใช้ทดแทนแกนเดิมของล้อหลังนะครับแล้วก็เอาแกนของล้อหลังเนี่ยไปใส่ล้อหน้านะครับส่วนที่ถามว่าสามารถที่จะใช้น็อตตัวเมียตัวเดิมได้ไหมบอกเลยครับว่าสามารถที่จะใช้แกนน็อต บอกเลยครับว่าสามารถที่จะใช้กับน็อตตัวเมียตัวเดิมได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากเพิ่มความสวยงามนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็นนะครับเจ้าตัวน็อตปอกที่ใช้กับกระทะอลูมิเนียมโดยเฉพาะก็จะเพิ่มความสวยงามได้ด้วยเช่นกันนะครับ